สวัสดีครับท่านพี่น้องในคริสตจักร Romyen ขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่ในคืนวันนี้ผมมีโอกาสกลับมาพบกับเรา ในห้องนี้ คือวันนี้เราจะ พิจารณาดูคำถามที่พวกเราได้ส่งเข้ามานะครับมีทั้งหมดอยู่13ข้อด้วยกัน ในคำถามที่พวกเราส่งเข้ามามีหลายข้อด้วยกันที่ เนื้อความในคำถามเนี่ยไม่กระจ่างว่าต้องการจะถามอะไรแน่ แต่อย่างไรก็ดีผมจะพยายามตอบเท่าที่ผมสามารถทำความเข้าใจกับเนื้อความในคำถามได้ ก่อนอื่นให้เราขอพรจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระบิดาในคืนวันนี้เราขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆที่เราใช้ด้วยกันในการพิจารณาดูคำถามที่มีสมาชิกได้ถามเข้ามาจากการดูสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในช่วง6ครั้งที่ผ่านมา ขอทรงอำนวยพระพรให้กับช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาที่ช่วยเรามีความกระจ่างมากขึ้น ข้าพระบาทจึงอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับคำถามข้อที่1เนี่ยถามว่าการสร้างสาวกและการเป็นสาวกนั้นจะสามารถสื่อออกมาให้เห็นได้อย่างไร ผมอ่านคำถามนี้ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งเลยครับ แล้วก็สุดท้ายไม่แน่ใจว่าคำถามนี้ต้องการจะถามอะไรแน่ ถ้าหากต้องการจะถามเกี่ยวกับความหมายของการสร้างสาวกผมอยากจะให้คนที่ถามเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปในครั้งที่1และครั้งที่2นะครับ ผมได้แบ่งปันกับในครั้งนั้นว่าเรามาเป็นสาวกของพระเยซู เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราที่มีกับพระองค์นะครับ เราต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและก็เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แล้วก็ในวินาทีนั้นเรากลับกลายเป็นสาวกของพระองค์ หนังสือกิจการแสดงให้เราเห็นชัดนะครับว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูกับสาวกมีความหมายอย่างเดียวกัน แล้วก็ด้วยสาเหตุนั้นผมจะไม่ชอบคำศัพท์คำว่าสร้างสาวกนะครับเพราะว่าผมคิดว่าไม่มีใครเก่งพอที่จะสร้างใครให้เป็นสาวกของพระเยซูได้ เราเป็นสาวกก็เพราะว่าความเชื่อวางใจของเราแล้วก็ติดตามเป็นศิษย์ของพระองค์ สิ่งที่เราซึ่งเป็นผู้นำคริสตจักรสามารถกระทำได้ก็คือการพัฒนาคนที่เป็นสาวกแล้วให้พวกเขาเติบโตขึ้นในวิถีของชีวิตของเขาในการติดตามพระคริสต์เพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆคำถามข้อที่2นะครับถามว่ามีพลังหรือแรงบันดาลใจอะไรครับที่พี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงจะอยู่ด้วยกันจนจบกระบวนการเลี้ยงดู จากเริ่มต้นที่พี่ทำน้องดูไปจนกระทั่งน้องทำให้คนอื่นดู เนื่องจากว่าการพัฒนาต่างๆที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตมักจะต้องทำผ่านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกันนั้น เปรียบเหมือนกับเป็นสะพานนะครับสะพานที่ช่วยสามารถถ่ายทอด แล้วก็นำสิ่งต่างๆเพื่อไปสู่การพัฒนาในอีกฝ่ายหนึ่งนั้นได้ ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือแรงจูงใจของความรักนะครับ รักอยากให้คนที่เชื่อนั้นได้พัฒนาขึ้นในชีวิตของพวกเขา รักอยากให้คริสตจักรของพระคริสต์ที่เราอยู่นั้นเติบโตขึ้น ไม่เพียงแต่ในด้านจำนวนเท่านั้นแต่ในด้านของคุณภาพของชีวิตที่รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องกัน เราจะต้องมีความรู้สึกไม่พึงพอใจนะครับเพียงเพราะว่ามีคนมาที่คริสตจักรมานั่งอยู่ในที่นั่งเดิมแถวๆนั้นที่เขานั่งตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่คริสตจักรแล้วก็มาร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วก็เลิกลากันไปแล้วก็กลับไปสู่วิถีชีวิตปกติของพวกเขา เราควรจะมีความรู้สึกอยากที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยเติบโตขึ้นในการติดตามเป็นศิษย์เป็นสาวกของพระเยซูอย่างต่อเนื่องกัน อัครทูตเปาโลในหนังสือ1เทสะโลนิกาได้เปรียบเทียบบทบาทของท่านในการเป็นพี่เลี้ยงให้กับคริสตจักรนั้นเป็นทั้งพ่อและก็เป็นทั้งแม่ แล้วก็นี่เป็นบทบาทที่พวกเราทุกคนที่เป็นพี่เลี้ยงควรที่จะมี ดังนั้นแรงจูงใจของความรักและก็แรงจูงใจของการมีความปรารถนาที่จะเห็นคนเติบโตขึ้นในครรลองของพระเจ้า จึงเป็นแรงจูงใจที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก คำถามข้อที่3ถามว่าขณะที่พบ น้องเลี้ยงเป็นการส่วนตัวพี่เลี้ยงควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ แต่ผมคิดว่าการพัฒนาเนี่ยจะดีขึ้นนะครับถ้าเราสร้างความสัมพันธ์ที่เปิดเผยความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยความสัมพันธ์ที่ผ่อนคลาย แต่ว่าในขณะเดียวกันมีความรับผิดชอบด้วยนะครับ สองอย่างนี้ควรจะถ่วงดุลแล้วก็ไปด้วยกันในความสัมพันธ์ที่เปิดเผยปลอดภัยผ่อนคลายแต่ถ่วงดุลไปด้วยความสัมพันธ์ที่มีความรับผิดชอบ หรืออย่างที่ภาษาอังกฤษบอกเป็น accountability นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่เป็นพี่เลี้ยงควรจะเตรียมจิตใจของตนเองชีวิตของตนตลอดจนทั้งสิ่งที่เขาต้องการที่จะสอนและฝึกฝน เป็นอย่างดีเพื่อว่าเมื่อทั้งสองได้พบกันก็จะมีโอกาสได้นำเข้าในการทำสิ่งเหล่านั้น และก็สิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากก็คือความอดทนนะครับนี่ไม่ใช่กระบวนการสั้นๆเป็นกระบวนการที่ต้องการความอดทนในการทำคำถามข้อที่4บอกว่าการเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวต่างกับพี่เลี้ยงในกลุ่มเซลล์อย่างไรครับ อันนี้ จะต้องขึ้นอยู่กับคำจำกัดความนะครับว่า พี่เลี้ยงในกลุ่มเซลล์ในคริสตจักรของท่านพี่น้องนั้นเนี่ยบทบาทของเขาทำอะไรบ้างภายในกลุ่มเซลล์นั้น แต่ในเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวนั้นบทบาทที่สำคัญของเราก็คือการฟูมฟักแล้วก็การฝึกฝน แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ทำในระดับส่วนบุคคลนะครับระหว่างเรากับคนที่เป็นน้องเลี้ยงของเรา ถ้าเปรียบเทียบไปเราก็จะเปรียบเทียบได้คร่าวๆอย่างนี้ว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงในกลุ่มเซลล์เหมือนกับช่างตัดเสื้อ แต่เป็นการตัดเสื้อให้กับคนทั้งกลุ่มสวมใส่นะครับเป็นเสื้อโหลนะครับให้กับคนทั้งกลุ่มใส่ แต่คนที่เป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับช่างตัดเสื้อก็จะเป็นช่างตัดเสื้อที่วัดแต่ละคนนะครับ แล้วก็ตัดเสื้อออกมาเหมาะกับคนคนนั้น และแต่ละคนก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันดังนั้นไซส์ที่ทำออกมานั้นก็จะแตกต่างกันไปบ้างในรายละเอียดบางอย่าง ในทำนองคล้ายคลึงกันคนที่เป็นน้องเลี้ยงของเราแต่ละคนก็จะมี บุคลิกภาพต่างกันอุปนิสัยต่างกัน มาจากเบื้องหลังชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ระดับการศึกษาแล้วก็พื้นหลังอื่นๆของชีวิตก็จะแตกต่างกัน คนที่เป็นพี่เลี้ยงก็จะคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้เพื่อจะสามารถช่วยเขาในการพัฒนาอย่างเหมาะสมอย่างดีที่สุดเท่าที่สามารถกระทำได้ คำถามข้อที่ 5 คิดว่าหลักสูตรสพป.ของคริสเตียนสัมพันธ์เหมาะสมที่จะนำมาใช้เสริมสร้างพัฒนาหรือไม่ ท่านพี่น้องต้องตระหนักว่าหลักสูตรของสพป.หรือ ICI นั้นมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่การเป็นบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับ บทเรียนเหล่านั้นเนี่ยถูกทำออกมาด้วยจุดประสงค์นั้นเป็นจุดประสงค์หลัก ดังนั้นบทเรียนของ ICI จะไม่ค่อยมีการฝึกฝนพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องทักษะนักนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้บทเรียนของ ICI เพียงอย่างเดียวเท่านั้นคนที่เรียนพอเรียนจบแต่ละวิชาแล้วอาจจะรู้สึกว่าตัวเองได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆที่เขาเรียนนั้น มักจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนา ทักษะในเชิงปฏิบัติ ดังนั้นถ้าท่านพี่น้องอยากจะใช้ ICI ก็จะใช้ ICI เป็นส่วนเสริมส่วนหนึ่งได้แต่ไม่ควรจะพึ่งหลักสูตรของ ICI ทั้งหมดในกระบวนการของการพัฒนาคนไปเติบโตขึ้นในการเป็นสาวกของพระเยซู คำถามข้อที่ 6 จะมีความเห็นอย่างไรที่คริสตจักรนำชั้นเรียนอัลฟามาใช้เพื่อการประกาศและพัฒนาสาวกครับ คำตอบในความเห็นของผมคล้ายๆกับบทเรียนของสพป.นะครับก็คือเราสามารถใช้อัลฟาเนี่ยเป็นส่วนเสริมได้ แต่ว่าเราไม่สามารถผลักภาระทั้งหมดไปให้กับหลักสูตรของอัลฟาได้ และการเรียนในระบบของอัลฟาในความเข้าเอาใจของผมเนี่ยเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ อยู่เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น แต่การพัฒนาสาวกเป็นกระบวนการยาวนะครับเป็นกระบวนการของการใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็เป็นการกระบวนการที่ต้องใช้เวลาในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องกัน ดังนั้น หลักสูตรของอัลฟาอาจจะมาเป็นส่วนเสริมได้แต่ไม่ควรจะพึ่งหลักสูตรของอัลฟาทั้งหมดในกระบวนการของการพัฒนาคนเป็นสาวก เติบโตในความเป็นสาวกของพระเยซู คำถามข้อที่ 7 อยากจะทราบคุณสมบัติของพี่เลี้ยง สนใจแต่เพิ่งมารับเชื่อไม่กี่ปีเลยไม่แน่ใจว่า ควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรคะ และผมคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงนั้น เนื่องจากว่าคริสตจักรแต่ละแห่งมีบริบทที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นเรื่องรายละเอียดเหล่านั้นเนี่ยควรจะกำหนดโดยผู้นำของคริสตจักรเมื่อคำนึงถึงวัฒนธรรมในคริสตจักร แล้วก็คนที่มีในคริสตจักรแล้วก็กระบวนการของการทำพันธกิจในคริสตจักร ออกแบบมาให้เหมาะสมเนี่ยกับบริบทของตนเองนะครับ แต่มีบางอย่างที่ผมคิดว่าเป็น มินิมัมเป็นอย่างน้อยที่สุดที่มีความจำเป็นในการเป็นคุณสมบัติของคนที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เนื่องจากว่าคนเป็นพี่เลี้ยงฟูมฟักแล้วก็ฝึกฝนคนที่เป็นน้องเลี้ยงของ เขา แต่เราจะสามารถพัฒนาคนอื่นแล้วก็ฝึกฝนเขาในทักษะเหล่านั้นได้อย่างไร ก็ต้องเริ่มต้นจากพวกเราที่เป็นพี่เลี้ยงก่อน นะพวกเราต้องสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ แล้วก็เราเองได้ผ่านกระบวนการของการพัฒนาไปถึงระดับหนึ่งนะครับ จนกระทั่งเรามีความ มีประสบการณ์มีทักษะในสิ่งที่เราต้องการจะไปถ่ายทอดแล้วก็ฝึกฝนน้องเลี้ยงของเรา ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการศึกษาพระคัมภีร์ถ้าคนเป็นพี่เลี้ยงไม่มีประสบการณ์ในการศึกษาพระคัมภีร์ แล้วก็ไม่รู้ทิศทางการไปของการศึกษาพระคัมภีร์ให้ได้ประโยชน์ แน่นอนว่าเขาก็จะไม่สามารถไปสอนน้องเลี้ยงของเขาได้ ก่อนที่จะสามารถไปสอนแล้วก็ฝึกฝนน้องเลี้ยงของเขาได้คนเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยต้อง มีประสบการณ์ในการศึกษาพระคัมภีร์แล้วก็ได้ประโยชน์เนี่ยจากการศึกษาพระคัมภีร์นั้นเขาจึงจะสามารถมีพื้นฐานของประสบการณ์ตรงนั้นในการถ่ายทอดให้กับคนที่เป็นน้องเลี้ยงได้ การประกาศก็เหมือนกันนะครับก่อนที่จะสามารถนำน้องเลี้ยงของเราแล้วก็ ทำให้เขารู้ดูว่าการประกาศต้องทำอย่างไร คนที่เป็นพี่เลี้ยงต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นก่อนนะครับ ดังนั้นมินิมัมอย่างน้อยที่สุดก็คือคนเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยต้องผ่านประสบการณ์เหล่านั้นนะครับทักษะเหล่านั้นที่เขาต้องการจะไปฝึกฝน เพื่อช่วยน้องเลี้ยงเหล่านั้นเนี่ยเติบโตขึ้นในสิ่งต่างๆที่อยากให้เขาได้รับการพัฒนา ยิ่งกว่านั้นคนที่เป็นพี่เลี้ยงเหมือนกับที่ได้ตอบไปในคำถามต้นๆนะครับว่า ความรักเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ รักอยากจะเห็นคนที่เชื่อเติบโตขึ้นในชีวิตคริสเตียนของเขา รักอยากที่จะเห็นคริสตจักรเติบโตขึ้น ไม่เพียงแต่ในด้านของจำนวนคนเท่านั้นแต่ในด้านของคุณภาพชีวิตคริสเตียน ไม่พึงพอใจกับชีวิตคริสเตียนที่ตื้นเขินนะครับ แต่ว่าปรารถนาที่จะช่วยคนไปลึกมากขึ้นกับชีวิตของเขาในพระเจ้าในการติดตามพระคริสต์ไป คำถามข้อที่8ข้าพเจ้าตอนนี้รับใช้อยู่แล้วแต่พอได้ทำในหน่วยงานหนึ่ง เสมือนจะเป็นคนที่ถูกใช้มากกว่า ข้าพเจ้าควรจะปรับตัวอย่างไรหรือเปลี่ยน สายงานรับเปลี่ยนสายงานรับใช้ดีครับ และนี่เป็น คำถามที่มีความเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องบริบทของการทำงานในคริสตจักรนะครับ แล้วก็ผมไม่รู้มากพอที่จะสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ผมแนะนำให้คนที่ถามคำถามนี้ปรึกษากับผู้นำของคริสตจักร Romyen นะครับเพื่อจะดูว่า เวลาที่ดูรายละเอียดต่างๆแล้วทางเลือกทางไหนน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด สำหรับคนที่ถามนะครับ ข้อที่ 9 การสร้างสาวกเราจะเดินไปกับคริสตจักรได้อย่างไรหากคริสตจักรไม่ได้เน้นคนในบรรดาสิ่งต่างๆที่เราทำนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือคนนะครับทำงานกับคอมพิวเตอร์ไม่ยากนะครับทำงานกับกระดาษก็ไม่ยากทำงานกับข้อมูลก็ไม่ยาก สิ่งที่ยากที่สุดก็คือ สิ่งยากที่สุดก็คือคนนะครับ แต่ว่าในเวลาเดียวกันในบรรดาสิ่งต่างๆที่เราทำนั้นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คือคนเหมือนกันนะครับ วันหนึ่งคอมพิวเตอร์ก็จะผ่านไปกระดาษก็จะผ่านไปข้อมูลต่างๆก็จะผ่านพ้นไป แต่เมื่อวันนั้นมาถึงเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านพ้นไปสิ่งที่จะคงอยู่ก็คือคนนะครับ ดังนั้นถ้าคริสตจักรไม่สนใจคน ผมคิดว่าคริสตจักรต้องกลับใจใหม่นะครับ แล้วการกลับใจใหม่นี้ต้องเริ่มต้นจากผู้นำของคริสตจักรก่อน เราควรจะกลับไปทำความเข้าใจนะครับว่า บทบาทของคริสตจักรในโลกนี้เนี่ยคืออะไร แล้วก็จัด priority ของเราเนี่ยในคริสตจักรให้สอดคล้องกับคำสอนของพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนั้น ดังนั้นผมคิดว่าเราเป็นคริสตจักรโดยไม่สนใจคนเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่คนเป็น จุดประสงค์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากกับพันธกิจต่างๆที่คริสตจักรทำกับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนเราอยากจะประกาศข่าวประเสริฐเพื่อช่วยพวกเขาได้พบกับความหวังความรอดและก็ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ กับคนที่เป็นคริสเตียนแล้วเราอยากจะช่วยพวกเขาเติบโตขึ้นในความเป็นสาวกของพวกเขา แล้วก็คนเนี่ยเป็นสิ่งที่คริสตจักรไม่สามารถ มองข้ามได้ควรจะเป็นจุดเน้นสำคัญอย่างหนึ่งของพันธกิจต่างๆที่คริสตจักรทำคำถามข้อที่10การสร้างสาวกไปถึงการเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาถ้ายุคปัจจุบันนี้สำคัญหรือไม่ นี่เป็นอีกคำถามหนึ่งพจน์ที่ผมอ่านซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดไม่แน่ใจว่าคำถามนี้ถามอะไรนะครับ ถ้าคำถามนี้ต้องการจะถามเกี่ยวกับบทบาทของสมาชิกที่มาเป็นอาสาสมัครในการทำพันธกิจบางอย่างในคริสตจักร กับบางคนที่ได้ละจากหน้าที่การงานของเขา แล้วก็มา ทำงานที่เราเรียกว่างานเต็มเวลานะครับถ้าคำถามเกี่ยวกับประเด็นนั้นคริสตจักรต้องการทั้งสองส่วนนั้นนะครับคริสตจักรต้องการทั้งสองส่วนนั้น เราต้องการคนที่จดจ่อแล้วก็อุทิศเวลาและชีวิตของพวกเขาแรงงานต่างๆให้กับงานพันธกิจต่างๆของคริสตจักรเป็นหลักใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกันเราไม่สามารถพึ่งคนเหล่านี้เนี่ยในการทำพันธกิจทั้งหมดได้ เวลาของพวกเขาก็มีจำกัดของประทานของพวกเขาก็มีจำกัด เวลาที่ใช้เป็นในการทำอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ไม่สามารถเอาไปใช้ในการทำอีกอย่างหนึ่งได้ ดังนั้นเราจึงต้องการที่จะฝึกฝนสมาชิกเพื่อสมาชิกจะเข้ามาร่วมมีส่วนเนี่ยในการจับงานรับใช้ต่างๆในคริสตจักร เหมือนกับที่ผมได้แบ่งปันกันในครั้งที่ผ่านมาถ้าเรา อดทนนะครับ ทำสิ่งนี้ต่อเนื่องกันหลายๆปี ในท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ทำงานเต็มเวลาจะเบาแรงลงเพราะว่าจะมีพี่น้องในคริสตจักรที่รับการพัฒนาเข้ามาเป็นเพื่อนผู้รับใช้ในการเป็นอาสาสมัครในการทำงานต่างๆเหล่านั้น แล้วก็ในระยะยาวนี่จะเป็นกุญแจไปสู่การเติบโตทั้งด้านจำนวนและก็คุณภาพ ของคริสตจักรด้วย ข้อที่ 11 มีข้อสังเกตอะไรบ้างว่าเราพอจะเป็นพี่เลี้ยงคนอื่นได้ หรือควรจะหยุดพักการเป็นพี่เลี้ยงเพื่อเป็นหลักฐานในการสังเกตตัวเองทั้งก่อนจะเป็นพี่เลี้ยงและขณะที่เป็นพี่เลี้ยงด้วย นะคล้ายกับคำถามบางข้อที่ได้ตอบไปก่อนหน้านี้นะครับพี่เลี้ยงทำหน้าที่เป็นโค้ชดังนั้นคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยจึงควรจะผ่านการฟูมฟักผ่านการฝึกฝน ใน ทักษะต่างๆเหล่านั้นของชีวิตคริสเตียนของเขามาก่อน แล้วก็เหมือนกับที่ได้ตอบไปก่อนหน้านี้รักที่จะเห็นการเติบโตขึ้น ของคนที่เชื่อนะครับเพื่อพวกเขาจะสามารถพัฒนาไปได้ ในครรลองของการติดตามพระคริสต์นั้น อดทนไม่กิฟอัพง่ายๆกับสิ่งที่ทำมองภาพใหญ่ในระยะยาวไม่หวังผลในระยะสั้นนะครับ อดทนในการทำสิ่งนี้แล้วก็มองไกลออกไปในผลระยะยาวที่จะเกิดขึ้นตามมา ข้อที่ 12 ช่วงอายุของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงในมุมมองของอาจารย์ควรมีอายุที่ห่างกันหรือใกล้กันแค่ไหน ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงก็คือชายเป็นพี่เลี้ยงกับชายแล้วก็หญิงเป็นพี่เลี้ยงกับหญิงนะครับ การเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนเพศเดียวกันจะช่วยลด อุปสรรคและก็ปัญหาอีกหลายอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าคนเป็นพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยงเนี่ยเป็นคนละเพศกัน ส่วนช่วงอายุนั้นถ้าพูดถึงช่วงอายุของการเป็นคริสเตียน ผมคิดว่าคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยต้องมีช่วงอายุของการเป็นคริสเตียนพอประมาณนะครับมากกว่าคนที่เป็นน้องเลี้ยงของเขา แล้วก็ไม่เพียงแต่เรื่องของระยะเวลาของการเป็นคริสเตียนเท่านั้นแต่ในช่วงระยะเวลาเหล่านั้นเขาได้รับการพัฒนาไปถึงระดับหนึ่งนะครับจนเขาสามารถที่จะเป็นพรแล้วก็ช่วยคนคนอื่นในการพัฒนาตรงนั้นได้ อีกประเด็นหนึ่งที่เราน่าจะคำนึงถึงในวัฒนธรรมไทยก็คือเรื่องวัยวุฒินะครับเพราะว่าในสังคมไทยเนี่ยยังคำนึงถึงเรื่องวัยวุฒิอยู่ ดังนั้น ถ้าหากว่าคนเป็นพี่เลี้ยงมีวัยวุฒิที่ เป็นคนที่มีวัยเนี่ยมากกว่าคนที่เป็นน้องเลี้ยงนี่คงอาจจะช่วยให้การพัฒนาของการฝึกฝนนั้นสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้น แต่นี่จะไม่ใช่เป็นข้อกำหนดเสมอไปนะครับ ในบางครั้งคนเป็นพี่เลี้ยงอาจจะมีวัยการเป็นคริสเตียนน้อยกว่าแต่เขาพัฒนาในชีวิตคริสเตียนของเขาไปได้รวดเร็วกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ผู้นำคริสตจักรต้องคำนึงถึงแล้วพิจารณาเป็นรายๆไป คำถามข้อ สุดท้ายนะครับข้อที่ 13 ในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนและลักษณะการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ ค่อนข้างมีความแตกต่างหรือหลากหลาย คนที่เป็นพี่เลี้ยงต้องปรับตัวหรือต้องเตรียมตัวอย่างไร เป็นความจริงนะครับที่ยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้าไปแล้วก็พัฒนาอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นอย่างมาก กล่าวกันว่าทันทีที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยวางขายในท้องตลาด อุปกรณ์ที่ออกมาใหม่นั้นเริ่มล้า สมัยแล้วนะครับเพราะว่าเขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การพัฒนาเป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมาก แต่ว่าพร้อมๆกับการพัฒนาของสื่อประเภทต่างๆและอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ เราพบว่าความสัมพันธ์ของคน ฉาบฉวยลงนะครับ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เร่งรีบเป็นความสัมพันธ์ที่ปราศจากความลึกในความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา เรามี Facebook เรามี Instagram เรามี Line แล้วก็มีสิ่งอื่นๆที่มีจุดประสงค์ช่วยเราสามารถ connect กับคนอื่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็มากขึ้น เราสามารถมีเพื่อนอยู่ในFacebook ของเราอยู่ใน Line ของเราจำนวนนับเป็นร้อยเป็นพันนะครับ แต่ว่าพร้อมๆกันนั้น การศึกษาชิ้นแล้วชิ้นเล่าบ่งบอกว่า ปัญหาอย่างหนึ่งของคนในปัจจุบันนี้ก็คือความรู้สึกว้าเหว่ความรู้สึกเหงา loneliness นะครับเป็นปัจจัยเป็นปัญหาของคนในปัจจุบันนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นเพียงเพราะว่าเขา connect กับคนโน้นคนนี้แล้วก็ภาพกินอาหารไปโพสต์ไว้บน Facebook หรือว่าเล่าเรื่องประสบการณ์บางอย่างในการเที่ยวของเขา ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นกับเพื่อนที่เขามีอยู่ในสื่อเหล่านั้นมีความสัมพันธ์ที่มีความหมาย มีความสัมพันธ์ที่มีความลึกอยู่นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าแม้ว่าในปัจจุบันนี้สื่อประเภทต่างๆจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากแล้วก็เรา ไปกับสิ่งเหล่านี้นะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา แต่ผมอยากจะเสนอแนะให้เรา slow down นะครับ นะ ใช้เวลากับคนจริงๆมากกว่าใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นที่ปรากฏอยู่ในสื่อประเภทต่างๆจำได้ไหมครับในครั้งสุดท้ายที่ผมแบ่งปันกับเรา ผมแบ่งปันกับเราว่า ใช้เวลามากขึ้นกับคนจำนวนน้อยลง มีผลระยะยาวต่องานของพระเจ้ามากกว่าการใช้เวลาน้อยลงกับคนจำนวนมากขึ้น นะครับดังนั้นแทนที่เราจะใช้เวลาน้อยกับคนโน้นทีคนนี้ทีผ่านสื่อประเภทต่างๆหรือเจอกันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยเท่านั้น เราตัดสินใจเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ใช้เวลามากขึ้นกับคนบางคน เพื่อว่าโดยผ่านประสบการณ์ของการมีความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้นมีความลึกมากขึ้น เราจะสามารถช่วยเขาในการเติบโตขึ้น ในการดำเนินติดตามพระคริสต์ไป แล้วก็ในกระบวนการนั้นแน่นอนว่าเราเองก็จะได้รับการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราให้พรกับคนอื่นไปเราก็จะได้พรกลับมาด้วยเช่นกัน เมื่อเราตั้งใจเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าในการพัฒนาคนอื่น กระบวนการนั้นก็จะนำไปสู่การพัฒนามากขึ้นของตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ในช่วง7 สัปดาห์นี้ผมมีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องนี้กับเรานะครับ แล้วก็ผมหวังว่า เรื่องการพัฒนา คนที่เป็นสาวกแล้วให้เขาเติบโตมากขึ้น จะเป็นเรื่องที่ท่านพี่น้องไม่เพียงแต่ฟังไว้แล้วก็เป็นความรู้ประดับเท่านั้น แต่ท่านพี่น้องจะเริ่มคิดอย่างเป็นเรื่องเป็นราวอธิษฐานกับพระเจ้าปรึกษากับผู้นำของคริสตจักรและก็มองหาช่องทางบางอย่างที่จะเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ได้เรียนรู้ไปนั้นไปใช้ในเชิงปฏิบัติ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านพี่น้องที่เป็นผู้นำของคริสตจักร Romyen อาจจะไม่พึงพอใจกับการมีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์ไม่ว่าเช้าบ่ายหรือว่าเย็น หรือว่ากิจกรรมบางอย่างที่เราทำในช่วง กลางของสัปดาห์เท่านั้น แต่เราจะเริ่มรู้สึก มีการทรงเรียกของพระเจ้าแล้วก็มีภาระใจ ที่จะพัฒนาคนที่เชื่อในคริสตจักร ให้เขาสามารถกลับกลายเป็นสาวกที่เติบโตมากขึ้นนะครับมีความลึกมากขึ้นในความเชื่อของพวกเขามีการดำเนินชีวิตที่เกิดผลในด้านต่างๆขอพระเจ้าจะทรงโปรดอำนวยพรให้กับ ท่านพี่น้องในคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นสมาชิกของคริสตจักร ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาข้าพระบาทขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสในการแบ่งปันกับพี่น้องในคริสตจักร Romyen เกี่ยวกับเรื่องการเป็นพี่เลี้ยง ขอพระองค์เจ้าจะทรงโปรดอำนวยพระพรให้กับผู้นำของคริสตจักรที่ผู้นำของคริสตจักรจะสามารถมีนิมิตเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเริ่มต้นลงมือทำขอพระองค์ทรงโปรดประทานภาระใจให้กับสมาชิกในคริสตจักรด้วย เพื่อเราซึ่งเป็นประชากรของพระองค์ จะกลับกลายเป็นประชากรที่มี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และบากบั่นไปในการ เป็นอุปกรณ์ของพระองค์เจ้าเพื่อจะพัฒนาคนอื่นให้เป็นสาวกที่เติบโตขึ้นในทางของพระองค์มากขึ้น ขออำนวยพระพรมาเหนือคริสตจักรของพระองค์เจ้าและเหนือสมาชิกทุกท่านด้วย ข้าพระบาทจึงอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าจะทรงโปรดอำนวยพระพรให้กับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ